สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Beauty ค่ะ มาพร้อมกับ สีเล็บที่สดใส อย่างนี้นะจ๊ะ อ่ะ วันนี้นะจ๊ะ เราจะมาคุยกันถึงผลิตภัณฑ์ในส่วนของ Hair Care เนอะนะคะ เว้นไปหนึ่ง <laughs> เว้นไปหนึ่ง อี พี หายไปนะคะ กลับมาแล้วนะคะ นะคะ อ่ะ กับ Sephora Collection Haircare นะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ Hair Care ทั้งหมด สาม ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ จาก Sephora ตึ๊ดๆ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งตัว นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวสครับนะคะ ตัว มาสนะจ๊ะ แล้วก็เป็นเซรั่มบำรุงผมนะจ๊ะ อ่ะ ขออนุญาตเริ่มจาก ตัวสครับก่อนเลย อ่ะ สครับของเรานะคะ ก็จะเป็น ออร์แกนิกนะคะ ความจริงเป็น natural นะคะ ใช้ อ่า ส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมนะคะ เอ่อ ของ Apple Cider นะคะ อยู่นะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นนี้นะ อ่า เป็น sea salt นะคะ กลิ่นหอมมากเธอมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นแอปเปิลนะหอมหอม ไม่รู้ใช้คำว่าอะไรมันหอมจริง มันหอมมากนะคะ ใครที่เคยแบบคุ้นกับตัวเดิมที่เป็นแบบสครับแบบรุ่นรุ่นเดิมอะ ลองมาดูตัวนี้นะเธอมันหอมจริงๆ มันหอมมาก ฉันยกให้เลยนะคะ นะคะ อ่ะ เราพูดถึงวิธีการสครับผมด้วยนะคะ อ่ะ วิธีการสครับผมคือทำให้ผมมันเปียกก่อนนะ เธอต้องทำให้ผมเปียก เธออย่าลงตอนผมแห้งนะ มันเป็นซีซอลนะคะ แล้วก็นวดเบาๆนะคะ แล้วก็ล้างออก เน้นและย้ำว่านวดเบาๆนะคะ ลงทั้งผมได้แล้วก็หนังศีรษะนะคะ มันจะช่วยทำให้ผมเธอมันดูเงางามขึ้นนะคะ มีความเงางามขึ้น จ้ะ อ่า ตัวที่สองนะคะ เป็น hair mask เนาะ เป็น hydrating hair mask นะคะ อ่า ตัวนี้ นะคะ ก็มีส่วนผสมจากธรรมชาติถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ แน่นอนมันมีไฟโตโปรตีนนะคะ ทำให้ผมเราแข็งแรงนะคะ โปรตีนมันจะเข้าไปซ่อมพวกรากผมอะไรอย่างนี้แล้วเนอะ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือโปรวิตามิน บี ไฟว์ นะคะ ก็มีอยู่ในกระปุกนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ เลิศมากอันนี้นะคะ อ่ะ แน่นอนนะคะ มาสนะคะ ก็หมักทิ้งไว้สักประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะ ท้ายนะคะก็จะเป็นเซรั่มนะจ๊ะ ตัวนี้ นะคะ อ่ะ ตัวเซรั่มของเขานะคะ ก็จะเป็น strengthening hair serum ทำให้ผมแข็งแรงนะคะ ด้วยไบโอตินนะคะ แล้วก็ไฟโตโปรตีนนะคะ เหมือนกับอันตัวเมื่อกี้ตัวมาสนะคะ ใช้ร่วมกันได้เลยนะจ๊ะที่รัก แล้วก็แนะนำว่าอันนี้ใช้เฉพาะตอนกลางคืนนะคะ ตอนที่ผมมัน แห้งๆเนาะนะคะ ตอนผมแห้งแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ลงไปเพราะว่ามันมีความเข้มข้นอยู่พอสมควรนะ นะคะ เป็นเนี้ยเนี่ยดูดูหยดเหมือน นะคะ เป็นเหมือนกึ่งออยเลยนะนะคะ ดู นะจ๊ะ ใช้กันได้นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดในส่วนของ Hair Care นะคะ Good Scrub and Hair Care นะคะ จาก Sephora Collection นะจ๊ะ